สวัสดีครับ นี่คือไมค์ wireless ที่แปลงร่างได้ถึง 4 แบบโคตรเฟี้ยวเลย ชื่อรุ่นว่า BOYA Magic แปลงร่างเป็นอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันครับ แบบแรกก็คือคลิปหนีบเล็กมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นอกจากจะ หนีบกับเสื้อได้แล้วนะครับ เป็นแบบคลิปหนีบมีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากหนีบนะครับ แล้วก็ ติด แม่เหล็กเข้าไปนะครับ ที่เสื้อ อยู่ครับนี่ดู ไปดูแบบที่2นะครับ และนี่ก็คือแบบที่2นะครับ แบบถือถ่ายเป็นไงครับอเนกประสงค์ไหมครับนี่ feel จะความรู้สึกเหมือนเราไปยื่นสัมภาษณ์ใครสักคนนะครับ อย่างเงี้ย หรือจะเป็นแบบไมค์บูมก็ได้นะครับ ห้อยอย่างนี้ ถือถ่าย ถือสัมภาษณ์แบบนี้นะครับ ถ้ามาหลายๆคนก็อย่างนี้ได้ เอ้ยผมว่าเฟี้ยวอยู่นะแบบเนี้ยโอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูแบบที่3กันครับ และแบบที่3ครับนั่นก็คือแบบตั้งโต๊ะแบบนี้ครับ สามารถ Live สดได้รีวิวสินค้าแบบนี้ หรือจะทำ Podcast ก็ได้นะครับอเนกประสงค์สุดๆครับเขามีขาตั้งเซตเล็กๆมาให้ด้วยนะครับโอ้โหสะดวกมากๆ แค่หมุนเข้าไปครับ ตั้งถ่ายได้เลยครับ และเดี๋ยวไปดูแบบที่4กันครับ และแบบสุดท้ายครับแบบที่4นั่นก็แบบ feel vlog นั่นเองนะครับ ติดกับกล้องนะครับ เราสามารถ vlog ได้นะครับนี่ แล้วก็เป็นแบบ shotgun ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะต้องถ่ายเก็บ ambient นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมา test noise cancellation กันหน่อยนะครับ ผมอยู่ริมถนนเลยตอนนี้แล้วก็ค่อนข้าง รถเยอะด้วยแล้วก็มีเสียงลงเสียงเหล็กด้วยนะครับ มีลมด้วย ตอนนี้ที่ได้ยินอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดโหมด noise cancellation นะครับ ฟังเสียงกันดูนะครับว่า ambient เก็บได้เยอะขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกด ฟังก์ชัน noise cancellation ให้ดูนะครับ ว่าจะเคลียร์ ambient ออกไปได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองฟังกันครับ กด1ทีนะครับ ตรงนี้ ไฟสถานะจะเป็นสีเขียวครับ เป็นไงครับ ตอนนี้เสียง นี่มีรถ ambulance ด้วยวิ่งมาตอนนี้นะครับ ข้างหลังไปแล้ว เสียง ambient เป็นไงครับ แล้วก็เสียงผม ชัดไหมครับ มี อาการของเสียงบูบี้หรือเปล่า ยังไงก็ลองฟังกันดูนะครับ มาดูในกระเป๋าแล้วก็ดูรายละเอียดกันหน่อยครับ ว่าในกระเป๋านั้นมีอะไรให้มาบ้าง ในกระเป๋าก็จะมีตัวไมค์ BOYA Magic นะครับ เป็นรูปแบบฝาแบบเปิดปิดได้ อันนี้ดีไซน์ดีมากนะครับ มี 1 ตัวรับ 2 ตัวส่ง น้ำหนักเพียงแค่ 7 กรัมครับ เบามาก สามารถต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ มีทั้งแบบ Lightning แล้วก็แบบ Type C ใช้งานง่ายครับ เสียบกับมือถือก็กดเปิดใช้งานได้เลย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้มันวุ่นวายนะครับ แล้วก็มีขาตั้งขนาดเล็กนะครับ ขนาดพกพาย่อมๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะต่อกับไมค์แล้วก็ตั้งโต๊ะได้นะครับ พกพาสะดวกเบามาก มี windshield ที่กันลมมาให้นะครับ 2 อัน แล้วก็มีขนแมวมาให้อีก 1 อัน เอาไว้สวมกับเจ้าไมค์ BOYA Magic เอาไว้เป็นแบบใช้เป็น shotgun หรือว่าใช้งาน outdoor ระยะรับส่งตัวนี้รับส่งได้ 100 เมตรครับ แล้วก็มีโฟมกันลมนะครับที่เอาไว้คุมไมค์มาให้อีก 3 สีนะครับ ก็กลายเป็นทั้งหมด 4 สีนะครับ มีสีดำ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินก็เลือกใช้ได้เลยครับ Colorful มากๆ ไมค์ BOYA Magic ตัวนี้ให้คุณภาพการบันทึกเสียงอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์ 24 บิตครับ ไมค์ BOYA Magic ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้ 6 ชั่วโมงต่อไมโครโฟน สามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จ แถมเคสชาร์จจะช่วยเพิ่มแบตเตอรี่การใช้งานได้ถึง 30 ชั่วโมงครับ ถือว่าอึดใช้ได้เลย และนี่แหละครับก็คือไมค์ BOYA Magic นะครับ ไมค์ที่โคตรจะอเนกประสงค์เลยครับ ถ้าใครกำลังมองหาไมค์สักตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานได้หลายรูปแบบ แล้วก็อเนกประสงค์ขนาดนี้นะครับ รับตัวนี้ไว้พิจารณาได้เลยนะครับ BOYA Magic และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ